แนะแนวทางเลขเด็ด ประจำงวดวันที่1กันยายนพุทธศักราช 2567 โดยกูรูประจำช่อง ในงวดนี้ถึง7ท่านด้วยกัน สวัสดีครับ FC ทุกท่าน ตอนนี้พี่น้องทางตอนเหนือของพวกเรากำลังประสบปัญหาอุทกภัยกันค่อนข้างจะหนักเลยทีเดียว ไม่ทราบว่ามี FC ท่านใดที่ตอนนี้ประสบปัญหาน้ำท่วมกันบ้างครับ ขอให้ทุกท่านระมัดระวังและเตรียมตัวป้องกันกันแต่เนิ่นๆนะครับ ในคลิปนี้ทางช่องได้รับเกียรติจากกูรูพิเศษเพิ่มมาอีกหนึ่งท่าน ในอดีตตอนที่ท่านบวชอยู่ท่านได้มีโอกาสไปกราบครูบาบุญชุ่ม และครูบาบุญชุ่มยังตั้งชื่อให้ท่านว่าอาจารย์บุญเจริญ ปัจจุบันนี้อาจารย์บุญเจริญได้ลาสิกขามาเป็นฤาษีช่วยแม่ฝ้ายอยู่ที่วัดยานรัตนาราม และที่สำคัญ ท่านได้แนะนำเลขให้กับญาติโยมตรงๆมา4งวดแล้ว และงวดนี้เป็นงวดที่5ที่ท่านจะมาให้โชคกับ FC ทางช่อง เรามาฟังเสียงของอาจารย์บุญเจริญกันครับ
ครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับอาจารย์บุญเจริญครับ
ครับก่อนผมก็เดินธุดงค์ปฏิบัติธรรม ป่าแถวเขาอยู่คนเดียวอยู่ภูไฟลม
ครับ
ประเทศลาว
จังหวัดไหนฮะ
ชายแดนไทยลาวอุบล
เหรอโอ
ช่องเม็ก ภูให้ญ่ ครับก็มาเป็นฤาษีกินข้าวกับพริกผงกับเกลือนี่แหละกินเผ็ดเห็ดกินหน่อไม้หลวงปู่สวงนั่นแหละ
อืม โอ้ ครับผม แล้ว
อ่า
ได้รู้ประวัติของหลวงปู่ไหมแล้วก็ศรัทธาหลวงปู่ขนาดไหนอะไรเงี้ย
ศรัทธาสิเต็มล้นเกินล้านเลยเพราะว่าท่านก็ดูแลสังขารผมเหมือนกันหลวงปู่
เหรอ
ระยะของสวงก็ให้ครับผมมาเลย
อืม
ไป ไปบ่อยแถวศรีเกตแถวภูน้อยแถวไพพัฒนาแถวนั้นน่ะผมไปมาหมด คือท่านก็ดูแลสังขารผมอยู่
อืม
ท่านก็ดูแลผมอย่างดีผมก็ศรัทธาท่านเกินร้อยเกินล้านนะเพราะว่าท่านเป็นมหาอรหันต์และหลวงปู่สวงนี่อภิญญาพิเศษคือ
ครับ
อภิญญาหกอะไรพูดง่ายอภิญญาพิเศษ
ครับผม เอาละแล้วสำหรับงวดนี้อาจารย์คิดว่าเลขตัวไหนที่
อ่า
มันจะมาในงวดนี้
ผมเสี่ยง อธิษฐานจิตขอท่านเมื่อ3-4 วันที่ผ่านมา5 วันเนี่ย
ครับ
ท่านให้มาหางเดียวตัวเดียวเลย
ครับ
คือ74
74
แต่ท่านบอกว่า74นี่เป็นข้างบน
ข้างบนนะ
แต่ถ้าคนจะซื้อก็ซื้อล่างบนด้วยก็ได้ควบไปเลยแต่ความรู้สึกท่านบอกว่าบน เมื่อกี้ท่านก็ให้28แล้วก็67เต็มเต็มตรงๆข้างล่างข้างบนเลยนะ
ที่ผ่านมาเหรอฮะ
ใช่ที่ผ่านมา 28กับ67
มัน ครับ อืมฮึ อ๋องวดนี้ก็คือ74
ใช่74ตัวเดียวเลย
เอาละถ้างวดนี้ออก74มา FC ของทางช่องก็ช่วย ทางวัดยานของเราที่ขอนแก่นใช่ไหมครับ มาร่วมกันสร้างหลวงปู่สวง
ครับผม
ส่วนพระอาจารย์ยนต์แห่งคาถาทะลุเลข ท่านได้ส่งเลขเด็ดมาให้ดังนี้ เลข 664 61 ประจำงวดวันที่1กันยายน พุทธศักราช 2567 สำหรับเลขเด็ดของพระอาจารย์ยนต์ หากใครได้ติดตามท่านบ่อยๆจะรู้ว่า ถ้าหากว่าท่านตัดเลขแล้วจับคู่เป็น จะเข้าตลอดเลยลองดูนะครับ และต่อมาสำหรับอาจารย์คม แม้ว่าในช่วงนี้สุขภาพจะไม่ค่อยแข็งแรงเท่าไหร่แต่ก็ไม่เคยละทิ้ง FC ของทางช่อง ยังคงคำนวณแนวทางเลขเด็ดมาให้ตลอด ในครั้งนี้ก็เช่นกัน ลองมาฟังอาจารย์คมกันนะครับ
ดูข่าวน้ำท่วมสงสารเขาเนาะ
ใช่ใช่ใช่
อยากจะช่วยเขาบ้างโอ้ทำไมประเทศไทยเป็นอย่างนี้หมด แต่ว่าเดี๋ยววันนี้ถูกเลขจะช่วยเขาสักหน่อย
แล้วอย่างงวดนี้ นิคมคิดว่าเลขอะไรที่มันจะพอมีเข้ามาบ้างอ่ะ
บนนะผมได้บน59 51แล้วก็39 31ข้างบนนะ59 51 39 31
ข้างบนโอเค
ข้างล่าง90 94 60 64อย่างไรถ้าลูกศิษย์ถูกก็ทำบุญร่วมกับพี่อู๋ด้วย
อ่าฮะ
ที่ว่าจะสร้างหลวงปู่สวงที่นนทบุรีเหรอ
ใช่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  ใครร่วมสร้างพี่อู๋ก็มีพระ หลวงปู่แจกให้ทุกคน งั้นเดี๋ยวยังไง
ได้ครับได้ครับ
นิคมเอาที่อยู่มาให้เดี๋ยวพี่อู๋ส่งไปให้ แล้วก็มาต่อกันด้วยอาจารย์แอด ฤาษีแห่งหนองบัวลำพู ในงวดนี้อาจารย์แอด จะทิ้งทวนด้วยเลขอะไร เรามารับฟังอาจารย์แอดกันเลยครับ อาจารย์แอด งวดนี้คิดว่าเลขอะไรสวยๆที่มันจะต้องเข้าแน่ เอาที่มันเข้าแน่ๆนะเอาเข้าแน่ๆเอา
เข้าแน่ๆ ที่ว่าฟันธงเลยนะเข้าแน่ๆนะงวดนี้
ฝันธงเลย
มี097แล้วก็897 2ตัวฟันธงเลย
097 แล้วก็
ข้างล่างก็09จับไปเลย
89709
897 ข้างล่าง09 09มาแน่09ใส่เลย
เอาละ โอเค แล้วก็มาถึงคิวของทายาทของอาจารย์สงวน ผู้ที่มีความเชี่ยวชาญหลากหลายวิชา แถมยังมีจิตเมตตา คอยให้ความช่วยเหลือทุกท่านที่เดือดร้อนด้วยความเต็มใจ ไม่เคยปฏิเสธเลย แถมเรื่องโชคลาภอาจารย์แก้วก็ติดอันดับกูรูที่มีความแม่นยำอันดับต้นๆของทางช่องเลยทีเดียว ดูได้จาก FC ที่ได้รับโชคจากการแนะแนวทางของท่าน เรามาพบกับอาจารย์แก้วกันเลยครับ ก็ได้กี่เปอร์เซ็นต์แล้วตอนนี้
อ๋อก็ประมาณ60%
เหรอ
คนมาบ้างแล้วแหละครับขนของมาแล้วก็
โอ้ดีดีดี เออ
ทำกระท่อมไว้ก่อน
เขาพอมีคนมาช่วยใช่ไหมพอมีกำลังทรัพย์บ้าง
ก็พอมีมาเรื่อยๆครับพอมีมาเรื่อยๆค้รับ
โอ ก็ดีดีดี
แล้วก็พี่นพก็ว่าจะมาเยี่ยมอยู่
เหรอดีดีดีเออ
ไม่รู้จะมาตอนไหน
ว่าจะบอกบุญกับคุณนพเหมือนกันว่าที่ผมจะสร้าง
<laughs> ครับ
กระท่อมให้ปู่ที่วัดกำแพงแถวบ้านนะ
ครับ
แล้วงวดนี้ฮะคิดอาจารย์ แก้วคิดว่าเลขตัวไหนที่มัน
ผมไม่ค่อยแน่ใจเพราะว่าหลวงปู่มาให้ปัญหาหลวงปู่ล
ฮะ
งมา ลงมาแล้วก็มาเอาแบงค์20แบงค์20แล้วเขียนเป็น มันเหมือนยันโบราณนะครับท่านมาเขียนให้บอกเก็บไว้
เหรอ
ผมก็แบงค์20ที่ผมเก็บไว้ในผ้าอังสะหลวงปู่ที่หลวงปู่ให้ไว้
อืม
แล้วหลวงปู่ก็เสียบแบงค์20ไว้ให้
อืม
ผมก็เก็บไว้พอดีผมก็ วันนั้นผมไปดู
อืม
แบงค์20โอ้แบงค์20หลวงปู่ยังอยู่
เหรอ
เป็นมรดกแต่ผมก็เก็บไว้
เออ <laughs> เออ
ครับ
แล้วเลขแบงค์20มันเลขอะไรอ่ะ
เก็บไว้ เลขแบงค์20ข้างหน้า มัน891ครับ ครับครับ891
891
ครับด้านหลังก็83ครับงวดนี้ที่ ผมฝันเห็นแบงค์20หลวงปู่ก็คิดว่า20 891แล้วก็83นะครับ
เรามาต่อกันด้วยอีกาแสนรู้สัตว์คู่ใจของหลวงตาวันชัยที่มักจะช่วยหลวงตามอบโชคมอบลาภให้กับญาติโยมอยู่เสมอ และในครั้งนี้ เรามารับฟังจากหลวงตาวันชัยกันเลยครับ <laughs> เอาละงวดนี้หลวงตาว่าอะไรสวยดีอะเลขอะ
<laughs> มันนั่นฝันเห็นงูเนาะงูตัวใหญ่ๆเนี่ยเหมือนพญานาคนั่นแหละ
เหรอ
ท่านจะมา แผ่แม่เบี้ยมาจะมาจิกหัว พอดีเลยก็บอกหลวงปู่สวงมาเรียกหลวงปู่สวงว่าหลวงปู่สวงช่วยด้วยว่ะ
อืม
งูตัวใหญ่พญานาคเนี่ย
เหรอ หลวง
เลขก็ฝันเห็นปลาตายอะโยม
แล้วหลวงตาตี
<laughs> ก็มือสีปลาตาย
เป็นอะไรอ่ะ
ตีว่า780นี่มันก็580
780 5เลยนะ
580หรือ 780นี่มันกัน
5 580กับ780ส่งท้ายสำหรับคลิปนี้กับหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณ หลวงปู่ผู้ใจดีมีเมตตาให้กับทุกสรรพสิ่ง ความเมตตาของหลวงปู่เทพ จึงสามารถสยบทุกสิ่งที่เข้ามาหาท่านได้ทุกครั้ง ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นอะไร ด้วยจิตเมตตาของหลวงปู่เทพ ที่ต้องการมอบโชคลาภตอบแทน FC ของทางช่อง ที่ได้ร่วมกันร่วมบุญถวายปัจจัยช่วยท่านอยู่เสมอ เรามาพบกับหลวงปู่เทพสื่อวิญญาณกันเลยครับฮัลโหลนมัสการครับ
เอาเดี๋ยว
ครับผม
ก็ได้ฝัน ได้33แล้วก็ไอ้72นี่แหละเท่านั้นแหละ
33กับ72
เออ
ครับผม
เอาขอให้มีบารมีเด้อกำลังจะกลับสำนักแล้วนี่มีโยมเขาปฏิบัติด้วยครูอ่ะใส่ชุดขาวรออยู่นู่น
อ๋อ เหรอ อนุโมทนาบุญด้วย
โอ้ แล้วนี่ก็ดวนด้วยก็นึงว่าเขา
ครับ
เป็นไม่ค่อยมานะไม่ค่อยอยู่คนเดียวนะก็มีอยู่คนเดียว
ครับผม
เอาเจริญพรนะ
ครับครับนมัสการครับ
เอาบุญรักษาพระคุ้มครองอะไรใจเอา
ครับ
อายุยืนเอา
หน้าฝนนี้ อย่าลืมระวังเตรียมตัวไว้ให้พร้อมกับอุทกภัยที่จะมาถึง ขอให้หลวงปู่สวงคุ้มครองทุกท่าน ให้มีแต่ความปลอดภัย มีโชคมีลาภดังที่ท่านตั้งใจ แล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ